สวัสดีครับผู้เล่น Nine Yin ทุกคนแล้วก็คนที่ชื่นชอบเกมกำลังภายในนะ ก็ไม่ได้พบกันนาน ไม่ได้ลงคลิป มาเป็นเวลานานก็วันนี้ผมจะมาสร้างตัวแนว Progression นะ ก็คือเล่นไปเรื่อยๆเป็นแนวไกด์ให้กับผู้เล่นที่สนใจจะเล่นเซิร์ฟไต้หวันนะ ก็สำนักไต้หวันเนี่ยจะต่างกับของไทยหน่อย หรือก็คือเน้นตามจีนนั่นแหละ ก็สำนักไทยจะถึงแค่บุญลุ้น แต่ของไต้หวันกับจีนจะมีสิงเทียนนะ ใช้ขวานเป็นภายใน ถือว่าโหด แต่ว่าตัวภายในผมมีอยู่แล้ว คราวนี้ผมจะมาเล่นตัวเส้าหลิน ซึ่งเป็น beta top two ของอะไรสำนักที่เก่งใช้เงินน้อย ใช้ทุนน้อยนะสำหรับภายนอกผมก็จะเล่นตัวนี้สำหรับใครที่อยากจะเล่น top one ของภายนอกก็ต้องเป็นเหมงการะยะไกลใช้ธนูโหด ก็ตอนนี้ผมจะมาสร้างตัวเป็นเส้าหลิน ก็ไม่อะไรมาก ไป ไป ชื่อผมก็จะสุ่มเอานะ ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร ไปรวดเร็วนะครับ ผมก็จะเลือก Nameless Source นะสำหรับใครอยากไปทำตามคลิปก็เลือกตามผมได้ เลือกสุ่มชื่อให้มันจำง่ายหน่อยนี่อันนี้ก็คือมันจะถามว่าเราเคยเล่นไหม หรือว่าไม่เคยเล่นสำหรับเราก็เนี่ยฮะ กดไอ้นี่เพื่อ skip นะสำหรับคนเคยเล่นมาแล้วก็ผมก็จะกด skip ไปเลย ก็คือไม่ต้องฝึกอะไรเกี่ยวกับไกด์สอนเล่นเกมนะ ข้ามมาเลย ก็เป็นตามทั่วไป ก็คุย quest
朝天，各走一边。
คุย quest ไปนะ
贵客，你想去哪儿？大路朝天，各走一边。贵客，你想去哪儿？
敢问尊姓大名？
大路朝天，各走一边。
ก็ไป go to school now
贵客，你 想去哪儿？
ก็จะเป็นเข้าสำนักก่อน ปิงผมก็จะเยอะหน่อย เพราะว่าใช้ ที โอ ที เฉลี่ยก็จะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแหละ ไม่ได้เสถียรเห็นไหมฮะใช้เน็ต ที โอ ที ถ้าเกิดใครใช้ สาม บี บี ก็จะไวกว่านี้หน่อย หรือว่าใช้พวก วี พี เอ็น นะ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้ ก็ปล่อยผ่านไปนะครับเออ
嗯，有事吗？轻生重义，救人于危难，此之谓
รายงานตัวกับท่านเจ้าอาวาสมันก็จะให้ของมา
游侠耳。
เริ่มต้นอะไรพวกนี้ ก็เปิดไปก่อนนะ ให้ถูกมา กดเรียนไปเดินไปด้วยหน่อยนะช้าหน่อย ไปไวขึ้น
浮萍漂泊本无根，天涯游子君莫问。有何指教？
อันนี้ก็จะหมายว่าเราเคยแบบว่าเคยแบบไม่เคยเล่นไหมหรือเคยเล่น นี่ผมเคยเล่นไหมผมจะเล่นทางขวานะครับใครยังไม่เคยเล่นก็กดทางซ้ายก็ได้เพื่อไป ไปฝึกเรียนรู้การเล่นเกมนะผมจะกดทางขวานะครับ ผมเคยเล่นมาแล้ว ก็สคิปไป ก็ ใส่ของอะไรให้มัน เปิดของอะไรที่มันแจกให้หมดก่อนนะครับ ก็ไม่ใช้ก็ทิ้งไปมันมันรกเรานะ ให้หมดแล้วก็ไล่เปิดใหม่ อันไหนเปิดไม่ได้แปลว่าปานยังไม่ถึงนะครับ มันก็จะมีแบบ ให้แบบว่าอะไรอะไร remake skill set แรกมา ก็ไม่ต้องไปแลกแบบว่าอะไรนะธงเทียนแต้มธงเทียนเหมือนเซิร์ฟไทยก็ไม่มีแล้วนะก็จะเป็นให้มาเลย โอเคไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วนะฮะ ก็เริ่มต้นก่อนเรามีของเนี่ยเราใส่กระเป๋านะผมแนะนำว่า ครั้งแรกเนี่ยใส่กระเป๋าแค่ช่องเดียวก่อน ของเรายังไม่ต้องเก็บเยอะนะเพราะว่า ใส่ฟรีหรืออะไรพวกนี้มันกว่าจะอีเวนต์เกมจะมาเนี่ยให้แจกอันนี้อีกรอบนึงก็จะใช้เวลาหน่อย ผมแนะนำว่าให้ไปเก็บของก่อน ไปเก็บที่คลัง warehouse นี่ก่อน
有什么
เก็บไปก่อนเพราะว่ามันลกนี่เราไม่ได้ใช้ นะครับ ก็เก็บเก็บ หลังจากที่เรากดไปตะกี้ใช่ไหมที่เราข้ามมันจะส่งจดหมายพวกวิชาให้เรามา ก็รับให้หมดก่อนพวกยา ก็แจกเยอะ ดีว่านะครับ ซึ่งเส้าเหรียญวิชาที่โกก็จะเป็น กระบองพระพุทธเจ้านะผมไม่รู้ว่ามันเรียกชื่อว่าอะไร กดไปก่อนนะ อันนี้หมัดยาวปรมาจารย์ ก็เรียนไปก่อน เนี่ยวิชาที่โกเนี่ยไอ้นี่เลยฮะ กระบองพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่เป็นเบต้า ผมจะใช้ skill นี้เป็น skill หลักนะครับผม ก็จะใส่กระบองยาวและกระบองยาว ก็จะตั้งเซต โอเค รับยาให้หมดแล้วซึ่ง อืม เราต้องเริ่มเรียนปานเนี่ยซึ่ง ปานสำนักเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดเราเล่นเซิร์ฟใหม่ของไต้หวันก็จะเริ่มที่ปานหนึ่งนะแต่ว่าเราเล่นที่ เซิร์ฟเปิดมานานแล้วผมแนะนำว่าให้เราไปเรียนที่ปานหก เริ่มต้นก็คุยรับ quest กับไอ้นี่ก่อนว่าเราจะไป สืบสำนักนะฮะแต่ว่าตอนนี้สืบสำนักไม่ขึ้นเพราะว่าปานเราต่ำไปนะ เราก็ต้อง กดเร่งเรียนยาอะไรพวกนี้ให้มัน ให้มันปลด quest สืบสำนักก่อนนะไม่ต้องตกใจไปนะถ้าเกิดทำไมมันไม่ขึ้นเพราะว่า ปานเราต่ำไป เนี่ยแต่ว่าเพิ่ง อ่อนแอมาก ความความแข็งแกร่ง เราก็ต้องมาโดบยากันนะฮะ โดบไป กดนี้ให้หมดเพื่อประหยัดช่องนะครับ มีอะไรมันอันนี้ก็ยาจุดนะ กดจุดที่จากจุดสามจุดเป็นสี่จุดนะครับแต่เริ่มแรกเรายังไม่มีจุดให้ให้เรียนเท่าไหร่หรอกครับ ก็ ไปปล่อยไว้ก่อนนะ พยายามนี่ให้หมดอืม
浮萍漂泊本无根，天涯游子
ซึ่งเดี๋ยวผมจะสคิปเวลาไปนะมันก็ใช้เวลานานเราก็ใช้กดนี้ก็ได้
君莫问。
เรียน ให้กดไอ้พวกยาแบบ ใช้เงินล่างเงินต่ำล่าง ก็กดกดไป เพราะเป็นการเสียเวลาก็หวังว่า มันจะไปเร็วกว่านี้นะ กดไปเรื่อยๆ จะได้เวลห้าไหม อืมอีกเวลหนึ่งครับ ตังจะถึงไหมเนี่ยไม่น่าถึงนะ อืมตังหมดดวงไม่ดี เอาขึ้นมาก่อนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น quest แจกกระเป๋านะแปดช่องก็ ผมแนะนำว่าไม่ต้องทำ quest พวกของ storyline มันไม่ได้ให้อะไรเยอะ แนะนำทำ quest แค่ ที่เป็น storyline ของเรา เนี่ยไอเนี่ยเจียงหลิงแต่มันยังไม่โชว์นะเราต้อง เนี่ย คงต้องกดไอเนี้ยเพื่อไป มันต้องทำเสร็จสักหนึ่งอย่างมันถึงจะขึ้นนะว่าไอเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวเราทำก่อนผมจะแนะนำว่า เราควรเรียนปานหกก่อนนะ ใช้เวลานานหน่อยเดี๋ยวผมจะเร่งวิดีโอคลิปให้ไปไกล แต่ก็พักก่อนนะ นี่นะครับหลังจากเรา ปานหนึ่งเวลห้านะ มันก็จะขึ้นว่าเราเป็น บทเรียนใช่ป่าวะ Word Understand ก็คือเริ่มทักษะเข้าใจแล้ว
嗯，
quest ก็ Weekly Spy จะขึ้นเลยนะเราต้องทำนะคนเล่นใหม่ทุกคนต้อง
有事吗？
ต้องทำมันพยายามทำให้ครบทุก
敢问尊姓大名？
อาทิตย์นะฮะแล้วก็รับมาเนี่ยเห็นไหม Royal Guard อะไรพวกนี้นะแล้วก็
敢问尊姓大名？
ไปสืบก่อนเลย ต้องไปสืบเราก็เลือกตามนี้นะ Royal Guard ไล่ไปนะ
有何 指教？
Royal Guard ไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ อืม รอมันหายไปก่อนนะ ไอดีเล่นใหม่มันจะขึ้นมีเยอะนะ ก็คุยกับ เอ็น พี ซีเนี่ย
上来分享。
เอ็น พีซีสื่อ ก็ว่ามา แล้วก็จะหา ตัวละครที่ออฟไลน์นะ แล้วก็โดยโอกาสมันขี่ม้าได้เนี่ยเราก็ได้ขี่ ผมจะยังไม่อธิบายพวกอื่นๆนะเน้นแบบว่าเราเอาปานหกก่อนเพื่อว่า เราจะสามารถทำ quest หรืออะไรต่างๆได้สะดวกขึ้นนะครับ ไม่เจอเลยเนี่ย อาเจอนะครับสืบแค่กด ให้มันติดแค่นี้ฮะให้มันเหลืองแค่เราได้หนึ่งครั้งหนึ่งใบก็กลับสำนักได้เลยนะ ต่อให้มากมันก็แค่แค่แจกยาเพิ่มมั้งไม่ผิด ก็กลับเส้าหลินไปส่งได้เลยครับกลับ โอ้โอ้กดเดิน การสืบมันจะได้ป้ายทองนะครับ ก็ไปส่ง ของเส้าหลินอยู่ไหนวะ น่าจะ
听声众义，
ปึ๊บ
救人于危难，
เราก็จะได้
游侠。
ป้ายทองมาสองอันนะครับจะอยู่นี่ของไต้หวันจะเป็น ช่องภารกิจเอ้ยไม่ใช่ช่องแบบว่าของที่ไม่สามารถทิ้งได้ จะทิ้งไม่ได้เห็นไหม เป็นใบ cer นะฮะแล้วก็ตะกี้ Merit Point คืออะไร ที่มันขึ้นมา เรื่องของระบบ ระบบ System อ่าไม่เป็นไรมันดูได้ตรงนี้ก็ได้กด J ครับเนี่ยฮะ เนี่ย Merit Point เนี่ยมันจะไว้แลกพวก รีเมค หรือว่าพวกปานอัปเกรดปานหกนะครับแล้วก็พวก quest สันโดษประจำสัปดาห์ซึ่งไทยยังไม่มีนะเดี๋ยวผม จะอธิบายในคราวหน้าที่มันถ้าเกิดมันถึงนะในตัวละครอีกตัวหนึ่งของผมแล้วกันนะครับ เช็ค merit ปึ๊บ เราได้ป้ายทองมาแล้วนะครับ ได้สองใบนะ เราดูก่อนว่าสำหรับไม่มี วี ไอ พี ของ แล้วไต้หวันมันใช้ป้ายทองเท่าไหร่กันผมก็ จำไม่ได้นะนี่ฮะอย่างของเส้าหลินเนี่ย เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ ไม่ใช่
有什么事？
ไม่ใช่ตรงไหนนะตรงนี้สิ ไปตรงนี้ไหมนะ มัน tier ห้าหรอ ตรงนี้
你也是练家子。
อ่าตรงนี้ตรงนี้ตัวนี้ฮะ แล้วก็เลือกว่า internal นะเลือกมา ลงมาอีกนะปานหก tier หก internal page shop เพจหนึ่งอ่าใช้แปดอัน แปดอันหมายว่าเราต้อง spy แปดรอบแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็น วี ไอ พี จะลดกว่ากว่านี้ไหม ก็จะไป spy มาอีก นี่หลายๆรอบนะเรามี อันนี้ให้ใช้นะเดี๋ยวผมจะเร่งคลิปให้ดู ครับตอนนี้ก็ครบแล้วนะ มีตอนนี้มีสิบแผ่นผมก็สื่อไปทั้งหมดห้ารอบนะครับเช็คได้ตรงนี้ ตรงนี้คือ ดูว่าเป็นไดอารี่นะเป็นแบบว่าไดอารี่ว่า activity ว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างนะครับ ครับผมก็เราจะครบแล้วนะ ปึ๊บเรามาเลือกปานหก เพจหนึ่งกันนะครับก็เรียนได้แล้ว วี ไอ พี อาจจะลดไปสักสองหรือสี่นะผมไม่แน่ใจก็จะกดเรียนเลยปึ๊บ เมื่อเราเรียนแล้วนะ เราก็กดใช้ ก็นี่ฮะพอเราเราจากปานนั้นก็จะมาถึงปานนี้นะครับ แต่ว่า internal point เท่าไหร่นะ จะเนี่ยฮะ internal point หกเจ็ดนะครับผม ก็จะปลดไปเยอะเลยปลดไปแบบหลายเฟสนะครับ กดไปก่อน ก็เลือดเราจะก็เป็น ห้าพัน ก็มีมานานะแล้วก็ผมจะใช้ skill กระบองนี้เป็นหลักนะครับผม กระบองนี้เป็นหลัก เราได้ปานหกมาแล้วนะฮะสิ่งสำคัญต่อไปก็คือ ควรเติม วี ไอ พี นะครับอย่างที่บอกว่าเกมนี้ ยังก็ต้องควรมี วี ไอ พี นะครับผมซึ่ง ผมจะยังไม่เติมนะครับก็จะเล่นให้ดูก่อนว่าควรทำอะไรเสร็จ เป็นรายต่อไปหลังจากว่า เริ่มมาเนี่ยเราควรได้ปานหกนะขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งว่าเพื่อปลดล็อกแล้วก็ เรื่องระบบ dungeon คือตอนนี้ดันทุกดันตอนนี้ที่เป็นอยู่ในหน้า instance ลงอะไรก็ไม่ได้ของนะครับจะได้แค่ตั๋วแลกแฟชั่นกับสุ่มแฟร์ อย่างนี้ผมไปดูเห็นไหมฮะมันจะได้นี่แค่นี้ อย่างอ่ะอย่าง Twilight เห็นไหมฮะอันนี้คือแต้ม เก็บไปแลกแฟชั่นฮะแล้วก็จะสุ่มแฟร์แล้วก็แต้ม dungeon ไว้แลกของที่นี่นะครับก็คือพวกนี้ฮะแต้มนี่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ พาไปทำทีละอย่างนะครับผม ก็ หลักๆ dungeon เราควรลองแค่ School Stand Normal สำหรับฟาร์มเซตสี่ แล้วก็ hard สำหรับแบบว่า ฟาร์มของมากกว่าที่เป็นขั้นสี่ขั้นขั้นห้าถึงขั้นสุดท้ายนะครับ ซึ่งผมจะลงไปที่ hard เลยนะครับเพื่อว่า ลง hard ได้อะไรมั่งนะฮะได้นี่ฮะก็ อันนี้ก็แค่พวกของสำนักนะก็ไม่ต้องสนใจเราจะแลกเอาพวก ป้ายประตูปีศาจนะครับกับว่าเนี่ยเราจะเน้นพวกนี้ครับ ไว้แลกเซตเออไว้แลกปานห้าพวกปานหกก็พวกนี้ฮะ ป้ายประตูปีศาจอันนี้ก็ป้ายยอดยุทธ แล้วก็หินกบนะครับผม เราจะเน้นแค่สามอย่างนี้นะครับว่าเพื่อไป แลกพวกปานหกนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่ พวกขั้นสูงๆเนี่ยจะใช้อันนี้เยอะแล้วก็ป้ายทองเยอะจำนวนมากนะครับซึ่ง เราจะเน้นที่ป้ายประตูปีศาจนะครับแล้วก็ ลงนั้นลงอ่า dungeon พวก สำนักยากเนี่ยฮะมันจะได้ หนังแกะด้วยหนังแกะไว้แลกพวก หนังแกะก็มาแลกนี่ฮะพวกไอ้นี่ฮะ สกูฮอนเนอร์นะครับผม เดี๋ยวก็จะ skip ไม่ skip สิ skip ไม่ได้ เราก็ต้องไปซูโจก่อนซูโจ วิธีไปก็เออ Storm Record นะฮะแล้วก็ไปสีตระกูล น่าจะหนานกงวะ นี่นะครับจำชื่อตระกูลไม่ได้น่าจะเป็น โอ น่าจะมู่หลงมู่หลงน่าจะมู่หลงนะครับก็ กดว้าไป กดว้าผ่านจะมันจะว้าไปที่ซูโจเลยนะครับผม ไว้ก่อนนี่ฮะ มาซูโจแล้วแล้วก็ปลดล็อกนี่แล้วก็ เพื่อไปตรงซูโจนะ ก็เลือกอันนี้นะครับแอปไป ไปหน้านี้ ซึ่งซูโจจะเป็นเมืองหลวงของไต้หวันนะครับก็ไว้ ดูพวกตรงฉากซีนหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับว่า มีอะไรบ้างครับ ว่าเราจะวาร์ปไปตรงซูโจก่อนนะ หรือว่าคนเป็นยังไง นี่ครับคนที่ซูโจนะครับก็จะมานี้ซึ่ง คนจะสงสัยว่าทำไมมันดูน้อยจังเลยอยากจะบอกว่า คนไต้หวันจะมีช่วงเวลา active นะครับไม่ใช่เหมือนคนไทยที่แบบว่าจะ on เกมทั้งวันตลอดก็จะ on ช่วง สามทุ่มบ้านเขาเป็นต้นไปแล้วนี่ครับจะ on ช่วงสามทุ่มเป็นขึ้นไปครับจะ on กันเยอะมากนะครับผมก็ มาซูโจแล้ว ทำอะไรต่อโอเคนะครับก็อย่างเริ่มต้นคือ ไปเอานี่ก่อน เอา เก็บตุ๊กตาก่อนนะฮะตุ๊กตาสมบัติขวา ตุ๊กตาสมบัติขวาก่อนนะครับ แล้วก็รายละเอียดของ พวกนี้นะม่านเนี่ยมันจะมีว่าถ้าเราเป็น วี ไอ พี จะได้อะไรเนี่ยก็จะได้ม้า แล้วก็พวกขี่ไว้แล้วก็พวกนี้ของไว้แลกหยกครับผมก็จะมีประดับ สร้อย ต่างหู แล้วก็หมวก แล้วก็ชุดนะครับผม นอกจากนั้นเราก็ต้องทำเองนะครับ แล้วก็พวกนี้นะแบบว่าไว้อัพ ไว้อัพแบบว่าอัปเกรดหยกเป็นขั้นสี่ขั้นห้าขั้นหกอะไรก็ว่าไปนะพวกนี้ เขาก็จะแจกนะครับผมสำหรับเป็นคน วี ไอ พี เป็น วี ไอ พี นะผมก็แนะนำว่าให้เป็น วี ไอ พี นะครับผม ก็เรามานี่ครับมาแจกเนี่ย รับไปครับก็จะแจกให้เป็นเซตพื้นฐานก็ส่ง quest ปึ๊บนี่เราก็จะได้มานะครับ ก็ใส่เลย เป็นแบบว่า ก็ใส่ใส่ไปก่อนครับว่าผมไม่แนะนำตอนเริ่มเกมไม่ควรแบบว่า เอาห้ามวลมาสุ่มหาหยกนะครับไอเนี่ย เริ่มต้นเราต้องใช้กับเรียนพวกเรียนจุดนะครับผมไม่แนะนำว่า รีบทำตุ๊กตานะ ก็ ตุ๊กตาใช้ฟรีๆไปก่อนครับตอนนี้เน้นพวกนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เรามีเงินเนี่ยจากการสืบเนี่ยร้อยยี่สิบสี่ตังเนี่ยเราไม่ควรทำอะไรเราก็มาชุด หรือชุดพวกอาวุธสนามรบก่อนนะตังเรายังน้อยอยู่แล้วก็ ซื้อชุดสนามรบก่อนตรงนี้ ตรงนี้แหละ
敢问尊姓大名？
过了这个村儿，可就没我这个店喽。
กระบอง ไม่ใช่ ร้านหรือเปล่านะ น่าจะถูกร้านแต่ว่า อันนี้น่าจะอันนี้
过了这个村儿，可就没我这个店喽。
อ่ะอันนี้แหละกระบองเลยนะ นี่นะกระบองเอาใช้อันนี้นะฮะ บอกมาก่อนปึ๊บ เราก็จะได้อาวุธนะครับ พวกชุดก็ค่อยไปสืบเอาแต้มสืบสำนักไปแลกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปสอนแลกนะ จากนั้นเราควรทำยังไงต่อ เราจะได้อาวุธมาไว้ใช้งานแล้วแบบให้มันตีแรงเพิ่มขึ้นนิดนึง แล้วก็มีตุ๊กตาใส่แล้ว แล้วก็มี ปานหกขั้นหนึ่งแล้ว เราควรจะ ไปลงสำนักยากครับ สำนักยากก็ต้อง พิมพ์โขกตรงนี้ว่า S I H เจ็ดรอบ สมมติเราจะลงแบบกี่รอบก็ พิมพ์สมมติว่าผมอยากลงเจ็ดรอบใช่ไหมก็จะเจ็ดรัน มีดกี่คนก็ว่าไป people นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะสคริปต์ไปใช้ให้อีกตัวหนึ่งแบกนะครับผม ซึ่ง สำหรับคนเล่นใหม่ที่ไม่มีคนแบกก็ แนะนำว่าลองโข่งดูก่อนนะ ช่วงเวลาเรามาสักทุ่มสองทุ่ม ก็จะมีคนพาแบกอยู่แล้ว หรือว่าลอง ถ้าใครสนใจจะเล่นเซิร์ฟไต้หวันจริงก็ลองพิมพ์ใน คอมเมนต์ด้านล่างนะ เดี๋ยวผมจะ สคริปต์แล้วก็ไปลงอีกตัวละครหนึ่งให้ดูนะครับผม ปุ๊บ